ด้านหน้าใช้หน่วยอะไร ด้านหลังต้องใช้หน่วยนั้น แต่สิ่งที่ต้องระวังอุณหภูมิต้องใช้เคลวิน วันนี้มาพบกับพี่กัปตันนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเรื่องของแก๊สและสมบัติของแก๊สนะครับสูตรที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือกฏรวมแก๊สนั่นเองกฏรวมแก๊สนะครับสูตรง่ายมากนะครับให้เราจำว่า P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 นั่นเอง การที่จะใช้สูตรนี้นะครับเราจะต้องใช้สูตรนี้ในลักษณะของ 2 กรณีเท่านั้นนะครับในสูตรของ P1 V1 ส่วนด้วย T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วนด้วย T2 นะครับตัวแปรแต่ละตัวแปรนะครับหมายความว่ายังไงคือตัว P เนี่ยจะหมายถึงความดัน โดยความดันเนี้ยจะมีหน่วยที่หลากหลายมากก็คือ 1 atm บรรยากาศเท่ากับ 760มิลลิเมตรประหลอด และก็เท่ากับ 760 พอ V ของเรานะฮะจะเป็นหน่วยของปริมาตรนะครับ ซึ่งปริมาตรก็มีตั้งแต่ 1,000 cm กำลัง 3 จะมีค่าเท่ากับ 1 dm กำลัง 3 แล้วก็มีค่าเท่ากับ 1 ลิตร ส่วนอุณหภูมินะฮะ โดยส่วนใหญ่แล้วในเรื่องนี้นะครับ เราจะมีโจทย์ที่เป็นองศาเซลเซียส แล้วก็เคลวินนั่นเองนะครับ แล้วก็โดย80%นะครับ เราจะต้องแปลงอุณหภูมิให้เป็นเคลวินนะครับ หลักการของเรานะครับ ด้านหน้าใช้หน่วยอะไร ด้านหลังต้องใช้หน่วยนั้น แต่สิ่งที่ต้องระวังอุณหภูมิต้องใช้เคลวิน หมายความว่าเมื่อไหร่นะครับที่เราตัดสินใจใช้ความดันนะครับเป็นหน่วย ATM หมายความว่าด้านหลังของเราก็ต้องใช้ความดันที่เป็นหน่วย ATM ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนปริมาตรก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าด้านหน้าเราใช้หน่วย dm ด้านหลังเราก็ต้องใช้หน่วย dm นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราตัดสินใจใช้หน่วยอะไร ด้านหลังก็ต้องใช้หน่วยนั้นด้วยอ่ะหรือถ้าเราจะเปลี่ยนความดันเป็นมิลลิเมตรประหลอด ด้านหลังเราก็ต้องใช้ความดันเป็นมิลลิเมตรประหลอดเช่นเดียวกันครับ ส่วนปริมาตรก็เหมือนกัน ถ้าด้านหน้าเราจะใช้เป็น cm กำลัง3ด้านหลังเราก็จะใช้เป็น cm กำลัง3เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ต้องระวังอุณหภูมิต้องใช้เคลวินคือตัวอุณหภูมิทั้ง 2 ตัวนี้ครับ ไม่ว่าเขาจะให้องศาฟาเรนไฮต์หรืออะไรก็แล้วแต่มา เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นตัวเคลวินให้หมดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างโจทย์กันบ้างเนาะเขาบอกข้อที่1ครับเขาบอกว่าภาชนะใบหนึ่งนะมีความดันนะลูก 1 ATM ลูกหรือ 1 บรรยากาศนะครับ โดยมีปริมาตรเนี่ยเท่ากับ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือ cm กำลัง 3 นั่นเอง แล้วก็อุณหภูมิเขาก็ให้มาเนาะว่าเป็นอุณหภูมิเท่ากับ 25 องศาเซลเซียสนะครับ หลังจากนั้นเขาบอกว่าหากลดความดันเหลือ 0.5 ATM นั่นเองก็คือเป็นความดันใหม่แล้วเป็นเหตุการณ์ที่ 2 แล้ว แสดงว่าเหตุการณ์แรกคือความดันที่ 1 เท่ากับเท่านี้ ปริมาตรที่ 1 เท่ากับ 200 อุณหภูมิที่ 1 คือ 25 องศาเซลเซียสเขาบอกว่าลดความดันก็คือที่ P2 ลูก P2 ของเราเนี่ยกลายไปเป็น 0.5 ATM ที่อุณหภูมิสภาวะใหม่ก็คือ 20 องศาเซลเซียส และเขาบอกว่าปริมาตรใหม่เนี่ยจะมีกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือสิ่งที่เขาถามนั่นเองว่าเฮ้ย V2 เนี่ยจะมีปริมาตรใหม่เท่ากับเท่าไหร่ จากการอ่านโจทย์แล้วเนี่ยชัดเจนมากเลยว่าเป็นรูปแบบของ 2 เหตุการณ์ สูตรที่เราต้องใช้คือ P1 V1 ส่วนด้วย T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วนด้วย T2 นะครับ โดยเหตุการณ์ที่ 1 เราเอามาใส่เลยลูกก็คือ 1 ATM ด้านหน้าใช้หน่วยอะไร ด้านหลังต้องใช้หน่วยนั้น หมายความว่า P2 หนูก็ต้องใช้เป็น ATM หรือบรรยากาศด้วยก็คือ 0.5 บรรยากาศนั่นเองหรือ 0.5 atm นะลูก ต่อมามาดูที่ปริมาตรลูก ปริมาตรเหตุการณ์ที่ 1 คือ 200 เซนติเมตรก็คือ V2 เท่ากับ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร ส่วนด้านหลังก็ต้องใช้หน่วยเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นสิ่งที่โจทย์ก็คือใช้เป็นตัวแปร V อุณหภูมิทุกอุณหภูมิเลยจะต้องเปลี่ยนเป็นเคลวิน ดังนั้นเราเปลี่ยนทุกอุณหภูมิให้เป็นเคลวินก่อนลูก 25 องศาเปลี่ยนให้เป็นเคลวินก็คือเอาไปบวกกับ 273 ก็จะได้ออกมาเป็นเคลวินเท่ากับ 298 เคลวิน ส่วนอุณหภูมิที่ 2 ก็คือ 20 องศาบวกกับ 273 ก็จะได้กลายมาเป็น 293 เคลวิน น้องก็ได้อุณหภูมิณสภาวะที่ 1 กับอุณหภูมิณสภาวะที่ 2 และเราก็เอามาแทนค่ากันลูกเป็น 298 อีกอันหนึ่งก็คือ 293 หลังจากนั้นจะเข้ากันแก้สมการหา V แค่นั้นเอง น้องลองไปคิดเลขดูนะครับ พี่กัปตันแอบคิดมาแล้ว V2 นะฮะ ได้คำตอบออกมาเป็น 393.29 cm กำลัง 3 นั่นเอง รู้ว่าทำไมถึงเป็น cm กำลัง 3 เพราะอะไรลูก ด้านหน้าใช้หน่วยอะไร ด้านหลังต้องใช้หน่วยนั้น ดังนั้น V1 ใช้หน่วย cm กำลัง 3 แสดงว่า V2 ที่น้องหามาก็ต้องใช้เป็น cm กำลัง 3 เช่นเดียวกันเลย ต่อมาโจทย์ที่ 2 ลูกโป่งปริมาตร500ลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือเป็น V เหตุการณ์ที่ 1 นะลูก ที่ความดัน 3 atm ก็คือเป็น P1 3 atm อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียสก็คือเป็น T สภาวะที่ 1 ก็คือ 27 องศาเซลเซียส เขาบอกว่าหากเรานำลูกโป่งชนิดนี้ไปเปลี่ยนไปอยู่ที่สภาวะ at STP ลูกโป่งใบนี้จะมีปริมาตรเป็นกี่ลูกบาศก์เมตร ดูดีๆนะ ข้อนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนจากสภาวะหนึ่งไปอีกสภาวะหนึ่งก็คือสภาวะ at STP ซึ่งสภาวะ at STP ของเรานั้นเป็นสภาวะที่ความดันเท่ากับ 1 ATM อุณหภูมิเท่ากับ 0 องศา ดังนั้นจากเหตุการณ์นี้มี 2 กรณี เราเลยใช้สูตรว่า P1 V1 ส่วนด้วย T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วนด้วย T2 ลูก พอเสร็จตรงนี้เรียบร้อยแล้วปุ๊บแทนค่าลงไปลูกเหตุการณ์ที่ 1 คือ P1 คือ 3 V ของเราเนี่ยคือ 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร เราตัดสินใจแล้วว่า P เราจะแทนเป็น ATM V เราจะแทนเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร หลังจากนั้นลูกส่วนด้วยอุณหภูมิ อุณหภูมิของเรานะครับเปลี่ยนให้เป็นเคลวิน ดังนั้น T1 ของพี่เลยเป็น 27 บวกกับ 273 กลายเป็น 300 เคลวินลูก ดังนั้น T1 เราเลยแทนด้วย 300 เคลวิน ต่อมาลูก P2 คือสภาวะ at STP ก็คือ 1 ATM แทนลงไปด้วย 1 ATM ปริมาตรคือสิ่งที่โจทย์ถาม แก้สมการหา V2 ส่วน T2 ของเราคือ 0 องศา 0 องศาแปลงไปเป็นเคลวินด้วยการเอาไปบวกกับ 273 คำตอบเลยได้ออกมาเป็น 273 เคลวิน นั้นตรงนี้เราเลยแทนค่าด้วย 273 นั่นเอง หลังจากนั้นแก้สมการหา V2 ลูก หนูก็จะได้ V2 ออกมานะครับ กลายไปเป็น 1,365 คำถามคือคำตอบนี้ตอบได้เลยไหมลูก ยังตอบไม่ได้ เพราะ 1,365 เนี่ยมันคือลูกบาศก์เซนติเมตรถูกต้องปะเพราะเราตัดสินใจแล้วว่าด้านหน้าใช้หน่วยอะไร ด้านหลังต้องใช้หน่วยนั้น หมายความว่าคำตอบของน้องต้องออกมาเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรแต่สิ่งที่โจทย์ถามอะไรลูก ลูกบาศก์เมตร เปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เมตรได้ไหมจำได้ไหม factor เปลี่ยนหน่วยลูก 100เซนติเมตรจะเท่ากับ 1 เมตร ดังนั้นมีการเปลี่ยนทั้งหมดกี่ครั้งลูก cm มีกี่ครั้งกำลัง 3 แสดงว่า cm 3 ครั้งถูกต้องไหมดังนั้นตัวนี้ต้องยกกำลัง 3 เพื่อคูณเพื่อเปลี่ยนหน่วย หลังจากนั้นน้องคิดเลขออกมาลูกหนูจะได้คำตอบออกมาเป็น 1,365 ส่วนด้วย 10กำลัง 6 หรือทำการคิดเลขอีกนิดนึงนะลูกเป็นเลขสัญญากรวิทยาศาสตร์หนูจะได้ออกมาเป็น 1.365 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 3 ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง นี่คือคำตอบที่ถูกต้องเคลียร์ไหมลูก โอเคเนาะผ่านนะครับสำหรับ 2 ข้อนี้ เพราะฉะนั้นนะครับคอนเซปต์เรามาท่องด้วยกันอีกทีนึงเนาะด้านหน้าใช้หน่วยอะไร ด้านหลังต้องใช้หน่วยนั้น แต่สิ่งที่ต้องระวังอุณหภูมิต้องใช้เคลวิน คอร์สเรียนเคมีออนไลน์ของพี่กัปตันอัปเดตใหม่ 2021 Chemistry Course Online Class น้องจะสามารถเข้าใจเคมี สอบเคมีได้คะแนนดีขึ้น เข้าใจเนื้อหาที่ตัวเองกำลังเรียนอยู่ และสามารถใช้ต่อยอดสอบสนามใหญ่ ๆ ได้อีกมหาศาล และที่สำคัญพี่กัปตันอัปเดตข้อสอบใหม่ปี 63 ปี 64
ท่านบอยพี่ชาญ
ว้าย
โอเคนะ T 2 V 2ส่วนด้วย T 2เขาต้องการสมการนี้ใช่ปะพี่จะดูแล้วว่าพี่ต้องการใครพี่ต้องการใครต้องส่วนด้วย K 1ตรงปะเร็วปะ
เน้นเรียนสนุกเข้าใจมากกว่าท่องจำ
มันจะมีเรื่องเล่าแล้วก็มีทริคต่างๆนะครับในการจำครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถทำโจทย์แล้วก็เข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นครับ
พี่กัปตันสอนแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ บอกเทคนิคต่างๆ เนื้อหานี่แน่นมากๆ
พี่กัปตันอะเทคนิคการสอนดีสอนแบบแซ่บแล้วก็แบบพลังเหลือล้น
คนไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้
คือตอนม.4เราได้เกรด2แล้วแบบเรามาเรียนตอนม.5เทอม2ก็คือเราได้เกรด4เลยนะคะทุกคน
จากเด็กคนหนึ่งที่ได้เกรด 2.5 กลับกลายมาได้เกรดเคมีเกรด 4 ค่ะ มันเป็นอะไรที่เราภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ
แถมทุกคอร์สได้รับหนังสือฟรีส่งตรงถึงหน้าบ้าน หากใครสนใจทักแชทสอบถามโปรโมชั่นกับแอดมินได้เลย รับรองเรียนสนุกคะแนนปังปุริเย่แน่นอน เคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆเปิดใจ